พร้อมยังข้างล่างพร้อมแล้ว
พี่น็อตใช้พี่น็อตให้เรียบร้อย ผูกมาผูกมา
ไปยัง
โอเคยัง ข้างล่างประคองเปข้างล่างประคองเปข้างบน ประคองมีไว้พร้อม มีไว้ดึงตึงเส้นหนักดึงตึงดึงตึงดึงตึงก่อนเอาหยุดหยุดเช็คระบบเช็คระบบโอเคพร้อม เอารอประคองไว้ reset ระบบ reset ระบบ
ดึงให้ตึงสิครับดึงให้ตึงดึงให้ตึงแล้วไปผู้สิทธิ์
reset ระบบ reset ระบบ ประคองไว้ก่อน reset ระบบก่อน
เอาผู้สิทธิ์มาล็อกดิ เอาผู้สิทธิ์มาล็อก
ดึงยาวมาดึงยาวมา
ดึงได้เลย
โอเคเอาข้างล่างพร้อมประคองไว้ข้างบนพร้อมข้างบนพร้อมเส
ปล่อยผู้สิทธิ์ปล่อย ผู้สิทธิ์ปล่อยได้เลยผู้สิทธิ์
ดึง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 
เดียว
ดึง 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 เซฟดึงดึง ดึงเอาพ่อหยุด
ดึงผู้สิทธิ์ลงมาดึงผู้สิทธิ์ลงมาให้ผู้สิทธิ์ล็อกไว้ก่อน
ดึงให้ผู้สิบล็อก เอา reset ระบบ
โอเค
reset ระบบ reset ระบบรอประคองไว้
ไปดิ
ประคองไว้
ดึงระบบรอบมา
สองคนเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ปุ๊บวิ่งไปรอบันไดนะ เอาโอเคพร้อมดึงดึง ดึง ดึง ดึงประคองไว้ก่อนประคองประคองไว้ประคองดึง ดึง
ดู
ดึง
ดึง
ดึง ดึงดึงเซฟดึงดึง
ระวังมือ
ดึง ดึง เอาแป๊บนึงเอาข้างล่างข้างล่างข้างล่างประคองไว้ข้างล่างประคองยก มาดมา
เดี๋ยว ดึงก่อน
เอามาดมาประคองไว้นะข้างล่างประคองไว้นะข้างล่างประคองไว้นะ จับจับจับพร้อมเตรียมตัว ยก
ดึงนี่ระบบรอบไม่ดึงอ่ะ
ดึงดึง
ระวังระวัง
ดึง
เลื่อนสไลด์ขึ้นไป
ดึงดึง
พอแล้ว
ดึง
ย้อนรอบย้อนรอบ
ม้วนม้วนไปประคองม้วนไปประคองย้อนระบบ
ย้อนย้อนย้อนรอบ ย้อนย้อน
ย้อนระบบย้อน
ย้อน
ย้อน
ย้อนย้อนย้อนลอกไปลอกย้อนลอก
รออยู่ไหม
ย้อนมาอีกหน่อยถอยมาถอย ถอยมาถอยถอยฝั่งนี้ถอยไปมันดิ ปลดระบบนี้เลยปลดระบบนี้เลย
เอามาพร้อม
ไม่ ปลดตรงนี้เลย
ดันมา โอเค
ไปได้
เอาลาก
ระวังหน้าผู้ป่วยหน้าผู้ป่วย
หนึ่งสองลากโอเค เอาเตรียมเดี๋ยวส่งลงทางบันไดสองคนไปรอเลยเร็ว
เชียร์เชือกครับ
เสียเชือก
สับ figure eight มา
พี่ถอดไปเลย
save ตึง save ตึง
เนี่ย safe นี้ใช้อยู่ safe นี้ใช้อยู่
อันนี้ safe
ก็หย่อนใช้ safe อย่างเดียวหย่อนใช้
save ใช้อยู่
safe อย่างเดียว หย่อนอย่างเดียว
เอาได้กันใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราพร้อมยัง
เอาอีกอันนึงนะ
พร้อมยัง
เอาแต่ตัวนั้นนะ ยังไม่ต้องยืนก็เอาของผมไว้ก่อนเอาไว้นี่
เอามา
เดี๋ยว
อันนี้ลง เดี๋ยวดูการเชือกเดี๋ยวให้มันทับกันเคลียร์เชือกหน่อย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 
ครับ
เอามา
save ให้ตึงก่อน save ให้ตึงก่อน
save ให้ตึง